ทรงบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำเจ้าพระยา
จะยกเฉพาะเรื่อง ที่น้ำท่วม เดือดร้อนใน ภาคกลาง ในจังหวัดนครนายกปราจีนบุรี แล้วก็กรุงเทพมหานครซึ่ง เป็นภัยธรรมชาติไม่ได้มีใครที่ต้องการให้เกิดภัยธรรมชาติเช่นนั้นเราจะต้องเรียนรู้เราก็ใช้ภัยธรรมชาตินั้นเป็น สิ่งที่จะเป็นครูที่จะสอนเรา
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ได้ทรงใช้ธรรมชาติเป็นครู ด้วยการเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรศึกษาปัญหาในพื้นที่ในหลายจังหวัดทั้งในภาคกลางและกรุงเทพมหานคร ทรงเข้าพระราชหฤทัยอย่างลึกซึ้งถึงลักษณะพื้นที่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน ที่ราบภาคกลางออกสู่อ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรปราการ ในฤดูน้ำหลากมีสภาวะที่ต้องรองรับการชนกันของสามน้ำ คือน้ำเหนือ น้ำฝนในพื้นที่และภาวะน้ำทะเลหนุนสูง พระองค์ทรงวางแนวทางระบบการแก้ไขปัญหาไว้อย่างชัดเจน เริ่มจากเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นปราการด่านแรกที่ช่วยควบคุมปริมาณน้ำเหนือไม่ให้ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยามากเกินไปจนไม่สามารถรองรับน้ำได้ เสริมด้วยการลดจำนวนน้ำเหนือที่ไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยการกระจายน้ำออกสู่แม่น้ำสายอื่นทางฝั่งตะวันออกและตะวันตก ทางฝั่งตะวันออกทรงมีพระราชดำริให้ระบายน้ำออกทางคลองชัยนาทป่าสัก เข้าสู่เขื่อนพระรามหก ผันสู่คลองระพีพัฒน์คลองรังสิตออกสู่ทะเลที่จังหวัดสมุทรปราการ ฝั่งตะวันตกทรงให้กระจายน้ำออกทางแม่น้ำสุพรรณบุรีและแม่น้ำน้อยเพื่อไหลลงสู่แม่น้ำท่าจีนออกสู่ทะเลที่จังหวัดสมุทรสาคร พระราชดำริ สร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้เป็นกลไกสำคัญในการรองรับน้ำจากแม่น้ำป่าสักในฤดูน้ำหลากไม่ให้ไหลลงมาสมทบกับแม่น้ำเจ้าพระยา บรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เช่นเดียวกันกับเขื่อนขุนด่านปราการชล ที่ได้ช่วยเก็บกักน้ำในลุ่มน้ำนครนายก ไม่ให้ไหลท่วมทุ่งรังสิต บรรเทาปัญหาน้ำท่วมในเขตจังหวัดปทุมธานีและกรุงเทพมหานครได้อีกทางหนึ่ง พระราชดำริให้ผันน้ำเข้าสู่ท้องทุ่งที่สามารถรองรับน้ำได้ เช่นทุ่งมหาราช ทุ่งมะขามยอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อแบ่งเบาภาวะน้ำหลากในเวลาฉุกเฉิน กรุงเทพมหานครเป็นเมืองปลายน้ำ พระองค์ทรงวางกลไกบรรเทาปัญหาน้ำท่วมให้สอดคล้องต่อเนื่องกับเครือข่ายการจัดการน้ำด้านบนด้วยโครงการแก้มลิงฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก โดยใช้ระบบคลองในกรุงเทพมหานครเป็นที่พักน้ำแล้วควบคุมปริมาณน้ำให้สอดคล้องกับพื้นที่และระดับน้ำทะเลหนุนก่อนระบายออกสู่ทะเล คลองลัดโพ จากพระราชดำริในพระองค์ช่วยลดระยะทางในการไหลของแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการจาก 18 กิโลเมตรเหลือเพียง 600 เมตร จึงช่วยลดเวลาระบายน้ำลงสู่ทะเลจาก 5 ชั่วโมงเหลือเพียง 10 นาทีเท่านั้น ประจักษ์ชัดแล้วว่า กลไกการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริของพระองค์ทรงช่วยบรรเทาความทุกข์ร้อนจากอุทกภัยด้วยพระปรีชาญาณอันลึกซึ้งและความทุ่มเทเอาพระราชหฤทัยใส่ในทุกสุขของราษฎรตลอดมา น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้